เป็นหมอนทองเสริมรากนะครับ ผมใครสนใจก็มาเอาไปปลูกนะครับไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ผม
ถ้าแบบนี้ก็คือเหมารถอย่างเดียว
ใช่มารถอย่างเดียวตามระยะทางนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครซื้อสักสิบต้นขึ้นไปก็ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าต้นพันธุ์มันก็ไม่ได้แพง
เวลาไปปลูกก็สามารถยกสแลน
ใช่ยกสแลนออกแกะสแลนออกเอาดินกลบครับรดน้ำปลูกง่ายๆครับ
ขึ้นได้เลย
ไม่ทำอะไรมาก เพียงแต่ว่าขั้นตอนยากจะอยู่ที่การเตรียมดินตอนแรกให้เหมาะสมแค่นั้นเองที่สำคัญ
ค่ะ
เสริมรากไว้ให้อย่างแข็งแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งรากสองรากครับ ผม ตัวนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ ผมวันนี้ก็จะพามาดูทุเรียนของเรานะครับ พันธุ์ทุเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นพันธุ์ทุเรียนหมอนทองนะครับ รุ่นใหม่ของปีการผลิตนี้นะครับ ผมที่จะไปขายปีหน้านะครับ อันนี้เริ่มผลิตเริ่มทำมานี้เพิ่งทำได้ประมาณสิบห้าวันนะครับเพิ่งเสริมรากได้สิบห้าวัน อันนี้ก็ให้ดูทรงต้นนะครับ ที่เราทำ ก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าจะไปปลูกกาญจนบุรีนะครับ ก็สั่งให้ทำเลี้ยงไว้ให้ปีหน้า ลูกค้าจะลงประมาณช่วงเดือนมีนาเมษานะครับ ผม เพราะว่า พื้นที่รอตัดต้นยางต้นอะไรนะครับ ผม อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถามสั่งไว้ได้นะครับ ผม อันนี้เราก็จะเลี้ยงให้เป็นเบอร์สิบสี่นะครับ เบอร์นี้เบอร์ใหญ่หน่อย กับการเลี้ยงไปประมาณ ห้าหก เดือนนะครับ รากก็จะพอดีกับการเต็มถุงนะครับ การเลี้ยงของเรานะครับ ก็จะเลี้ยงภายใต้สแลนแบบนี้นะครับ แล้วก็ก่อนที่ลูกค้าจะไปปลูกนะครับ สิบห้า วันหรือ หนึ่ง เดือนนะครับ แล้วแต่ความต้องการของลูกค้า เราจะเปิดสแลนออกให้นะครับ เพื่อให้รับแดดร้อย แต่ผมเชื่อว่าเดือนมีนาเมษาไม่ต้องเปิดนะครับ มันร้อนอยู่แล้ว สามารถเอาไปปลูกได้เลยนะครับ เพราะว่าแข็งแรงแข็งแรงมากนะครับ ผม อันนี้ก็ ตัวนี้ เวลาเราเลี้ยงนะครับ สิ่งที่ต้องระวังครับ ถ้าจะให้ต้นพันธุ์สมบูรณ์นะครับ พอเวลาแตกใบอ่อนออกมาเป็นหางปลาทูนะครับ ก็จะต้องทำการฉีด ป้องกันแมลง ป้องกันเพลี้ยนะครับ ผม แล้วก็เชื้อรา ถ้าไม่มีสามารถเว้นได้ ไม่จำเป็นจะต้องฉีดทุกอาทิตย์นะครับ ผม ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตรวจดูของเรานะครับ ถ้าเราไม่เป็นเราอาจจะฉีดบ่อย แต่ถ้าเราดูเป็นนะครับ รอบการฉีดยาลดลงไปหนึ่งรอบต่อครั้งเราก็ประหยัดต้นทุนไปนะครับนี่ครับ ระยะที่ควรจะฉีด ควรจะฉีดพ่นยาในระยะแรกอันนี้นะครับ ผม อันนี้เรียกว่าแตกมาเป็นหางปลาทูนะครับ ใกล้จะฝักดาบนะครับ เกือบแล้วแต่ยังไม่ถึงฉีดพ่นก่อนหนึ่งครั้งนะครับ เป็นพวก อะบาเมกตินไซเปอร์สามห้านะครับกันเพลี้ยกันหนอนได้ หลังจากนั้นนะครับ พอใบเริ่มกลางออกมานะครับ เป็นฝักดาบแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้ครับ ให้ผสม บูโพเพซินเข้าไปด้วยนะครับ ยาคุมไข่หรือไพมีโทซีน ใส่ไซเปอร์สามห้าใส่ อะบาเมกตินก็ได้นะครับ ผสมร่วมแล้วก็ฉีดไป ส่วนระยะไหนที่ควรจะเปลี่ยนยานะครับ ถ้าพ้นตัวนี้แล้วก็จะมีไรแดงนะครับไรแดงก็จะมาช่วงใบแก่แต่ใบอ่อนนี้ไม่มีนะใบแก่ไรแดงจะมาโดยเฉพาะช่วงที่หน้าหนาวนะครับ มีลมโกก ไรแดงก็จะป้องกันหรือกำจัดด้วยนะครับโคไมนะครับไพริดาเบนนะครับสไปโรไดโคเฟนนะครับก็ระยะการฉีดก็อยู่ประมาณห้าวันนะครับไม่เกินเจ็ดวันประมาณนี้ครับไรแดงอย่าให้ระบาดนะครับถ้าไรถ้าระบาดก็จะทำให้ต้นทุเรียน ทรุดโทรมใบร่วงใบหล่นนะครับรุนแรง ก็จะทำให้ทุเรียนช็อกนะครับแล้วก็ ชะลอการเจริญเติบโตไปพักนึงก็จะไม่ดีนะครับผม
พี่นัทคะรุ่นนี้ไซส์นี้
ครับ
ที่พร้อมจำหน่ายพร้อมส่งนี่ตอนนี้มีไหมคะ
มีแต่รุ่นเล็กกว่านี้หน่อยนึงครับอยู่ที่สองร้อยห้าสิบกับสามร้อยบาทนะครับรุ่นนี้ยังไม่พร้อมจำหน่ายนะครับต้องรออีกประมาณถ้าให้ดีก็สักเดือนหนึ่งเดือนครึ่งครับผม
ค่ะ ค่ะ
รุ่นนี้ก็พอมีครับผม ครับ
อันนี้คือพันหมอนทอง
หมอนทองครับผมอันนี้ที่เห็นมันเขียวๆดำๆตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับก็คืองามจากการดูแลของเราอีกส่วนหนึ่งก็เกิดจากน้ำที่เราเอามาลดตรงนี้น้ำอาจจะมีคราบสนิมนิดหน่อยนะครับก็เลยทำให้
ค่ะ
สีของต้นอาจจะมีคราบดำๆไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่าพอเอาไปปลูกแล้ว สองสาม เดือนมันก็จะกลับมาสภาพเดิมก็สวยเหมือนเดิมนะครับผม ครับทุเรียนแบบนี้ก็จะมีพันธุ์ เสริมรากนะครับก็จะมีพันธุ์หมอนทองหนามดำ มูซันคิง ชะนีก้านยาวครับจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับที่เป็นไซส์เสริมรากไซส์เล็ก ครับยาลิ้นจี่พันหนึ่งมีนะครับผม ครับท่านใดสนใจก็ มาสั่งจองได้นะครับหรือจะเสี่ยงมาซื้อเลยก็ได้นะครับถ้ามีก็ได้ไปครับถ้าไม่มีก็อาจจะเป็นรุ่นเล็กไปแทนนะครับผมอันนี้ก็เป็นหมอนทองนะครับเวลาโดนแดดมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นอกจากหมอนทองแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของหนามดำนะครับผมเสริมราก ครับหนามดำเสริมรากรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ของเรานะครับรุ่นนี้เราก็จะขายอยู่ที่ต้นละสองร้อยบาทนะครับผมอันนี้เป็นรุ่นใหม่ครับอันนี้ก็ยังแผลยังไม่ค่อยร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับผมใครสนใจก็ มาหาไปปลูกได้นะครับต้นแข็งแรงดีนะครับผมอันนี้ก็เป็นหนามดำ อันนี้ก็เป็นหมอนทองต้นใหญ่นะครับใบสวยนะครับเป็นหมอนทองเสริมรากนะครับผมใครสนใจก็มาเอาไปปลูกนะครับไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับแค่ สามพัน บาทนะครับต้นหนึ่งเสริมรากด้วยนะครับหนึ่งรากก็มีสองรากก็มีนะครับ แตกยอดดีความสูงอยู่ระดับที่สามเมตรนะครับผม เป็นเข่งเบอร์สามนะครับผมอันนี้ก็คือพันหมอนทองนะครับซื้อเยอะเราก็มีแถมให้นะครับผมตัวนี้ท่านเอาไปปลูกอีกสองปีครับอาจจะตกดอกเลยครับตัวนี้
แบบนี้ส่งได้ไหมคะพี่นัท
ส่งได้ครับแบบนี้มีรถกระบะไปส่งได้หนึ่งรถยี่สิบต้นยี่สิบห้าต้นใส่ได้ครับผม
ค่ะ
ทุเรียนหมอนทองเสริมรากนะครับไซส์สองร้อยห้าสิบบาทนะครับไซส์นี้ อันนี้กำลังเลี้ยงขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็นไม้เสริมรากสวยๆนะครับสามรากแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจก็มาหาไปปลูกได้เลยนะครับพุ่มๆอย่างนี้ครับสองพันห้าร้อยบาทนะครับผมฝากเลี้ยงไว้ได้หนึ่งเดือนนะครับรับเลี้ยงให้หนึ่งเดือนนะครับผม ความสูงก็มีตั้งแต่เมตรแปดสองเมตรสองเมตรยี่สิบนะครับ แล้วแต่ความสวยนะครับอันนี้ ไม้กำลัง กำลังปลูกเลยครับไซส์แบบนี้นะครับผมกำลังปลูกที่สำคัญเสริมรากไว้ให้อย่างแข็งแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งรากสองรากครับผม ตัวนี้นะครับ
ไซส์นี้มีพันธุ์อะไรบ้างคะพี่ณัฐ
ให้นี่มีแต่หมอนทองอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ ถ้าเป็นราคาประมาณพันห้าพันแปดสองพันก็มีมูซังคิงก็มีหนามดำก็มีนะครับ แต่ว่าทรงจะไม่ได้แบบนี้เพราะว่าเขาจะเป็นกิ่งข้างนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้ยังเหมาะกับการปลูกอยู่ไหมคะพี่ณัฐ
ยังปลูกได้อยู่ครับ ช่วงนี้ก็ยังพอมีฝนมีอะไรอยู่ ถึงจะเป็นหน้าหนาวก็ปลูกได้ แต่อาจจะต้องใช้น้ำเพิ่มความชุ่มชื้นให้มากขึ้นนะครับผม ครับ ทุเรียนอันนี้ก็จะค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับ เพราะว่าเลี้ยงห่าง ดินกำลังพอดี เข่งกำลังพอดีนะครับ ไม่ใหญ่เกินแล้วก็ไม่เล็กเกิน เหมาะกับการเคลื่อนย้าย แต่ถ้าเป็นเข่งใหญ่ในไซส์นี้จะต้องตั้งทิ้งไว้อีกนะครับ เพราะว่าเวลาเคลื่อนย้ายเนี่ยมันจะทำให้รากที่เกาะดินยังคอนอยู่นะครับ ก็จะต้องเลี้ยงไปอีกนิดนึงนะครับผม
เวลาไปปลูกก็สามารถยกสแลน
ใช่ยกสแลนออกแกะสแลนออก
ขึ้นได้เลย
เอาดินกบครับรดน้ำปลูกง่ายๆครับ ไม่ทำอะไรมาก เพียงแต่ว่าขั้นตอนยากจะอยู่ที่การเตรียมดินตอนแรกให้เหมาะสมแค่นั้นเองครับ
ค่ะ
ถ้าท่านใดทำไม่ถูกก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์ของผมก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปดพัน นะครับ แล้วก็ ศูนย์ แปด หก สาม แปด สาม สาม ศูนย์ หก หนึ่ง นะครับผม ทุกปัญหาของทุเรียนนะครับ เรายินดีให้คำแนะนำนะครับผม ร้านของเราก็อยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับ อำเภอเมือง ตำบลโคกไม้ลายนะครับผม เบอร์โทรก็แจ้งไปแล้วนะครับผม ท่านติดขัดตรงไหน อยากจะปลูกไว้กินสักสี่ห้าต้นครับ เรายินดีแนะนำให้นะครับ มีปัญหาอย่างเดียวเรื่องการขนส่งนะครับ มันต้องเป็นรถเหมา เพราะว่าไปรษณีย์หรือขนส่งเอกชนนะครับ ต้นใหญ่ๆเขาไม่รับนะครับผม
ถ้าแบบนี้ก็คือเหมารถอย่างเดียว
ใช่มารถอย่างเดียวตามระยะทางนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครซื้อสักสิบต้นขึ้นไปก็ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่าต้นพันธุ์มันก็ไม่ได้แพงครับ
ก็คือหนึ่งต้นก็ค่าส่งเท่ากันนะคะ
ครับหนึ่งต้นสิบต้นนะครับ รถเขาคิดค่าส่งเท่ากันยกเว้นทางเดียวกันไปด้วยกัน
ค่ะ
นานๆจะเจอสักครั้ง อย่างนี้ก็ค่ารถก็อาจจะหารสองหารสามอย่างนี้ครับผม
แต่ถ้าเป็นไซส์ถุงก็พอส่งกงได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ไซส์ถุงส่งกงได้กงหนึ่งห้าสิบต้นยี่สิบห้าต้นเสริมราก ไม่เสริมรากได้ห้าสิบ
ค่ะ
เสริมรากได้ยี่สิบห้า ถ้าไซส์ถุงหลอดได้ร้อยห้าสิบต้นครับ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่ณัฐมากๆค่ะสำหรับ อี พี นี้